สวัสดีพี่น้อง เมนูพี่น้อง นี่ อ๋อ เฮ็ดเป็นตาแซ่บพู้น น้ำมือเขาไว้พี่น้องเอ้ย สิหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เอาเคี้ยวๆ แล้วมันจะเคี้ยวตอนนั้น
ฮะ สิหมกหน่อไม้
ปิดน้ำในตัว ยังบ่สุกไม่กล่อง
ยังสิล่นใบตองให้นี่
ได้เอาน้ำมาย่างให้ว่าหา เอาใบตองค่ะ ตัวหาได้ค่ะ เอาเหล็กมาโป่งหมดแล้ว เอาใบตองโป่งใส่ โป่งใส่
สิหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ตัวปีใหม่จะหยุดอยู่ปะ
หยุด เพียงความหยุด
หยุดมื้อเดียวนึงก็ได้นะ ตัวหยุดช่วงหนึ่ง
ล่นใบตองนี่ สิหมกหน่อไม้ ให้หยุดเพียกแล้วจะให้หยุดบ่
หยุดก็หยุดเอง
เอามาดู
หยุดเอง
ปีใหม่ใช้สงกรานต์ครับ ปีใหม่
เอาตัวก็เลื่อนไปแน่ บ่ได้อยากเลื่อนไป
ใช่บ่ใช่นี่
โป่งใส่ที่ล่ะ ทีละใบอะไรตัว
ฮะ
พื้นล่างแล้วก็โป่งใส่พื้นค่ะ จะเป็นยังไง
ฮ้อนโพด
ฮ้อน
เขาบ่ล่นมันนั่นน่ะบ่ มันแตกบ่
แตก ล่นถือๆ
อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ตกใจหมดเลย
ยังบ่เย็นอยู่
สิหมกหน่อไม้กินมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
ป้ามันหอมเลย ร้านบริการนะ
หืม
ร้านบริการ
อันนี้ก็จะเป็นเชฟ
หอมหวานเลย หอมหอม
สิได้กินบ่มื้อนี้
ได้กินแล้ว แต่มันสิบ่ได้กิน
หอมก็สิหกๆ แน่เด้อพี่น้อง
แบบบ้านนอกมันบ่ต้องใส่นะนี่ บ่ต้องการ
มีผักกะแยงบ่ตัว
มี เอาผักกะแยง หมกนะ แบบในเมืองมัก
บ่ได้ซื้อหนังหมูมาใส่เนาะ
หนังหมูในเมืองมันนะ บ่ต้อง
โอ้ ในเมืองบ่ มันกระแสบนั่นแหละ ของแสบเนาะ
บ่ต้องการไปนะ
บ่มีกะว่าเนี่ย
มาพริกบ่มีเลย
พริกใช่บ่มี
ตั้งมาเลยเห็ด
ตำบ่นี่ฮะ
ต้องพริกก่อนแล้วก็ตำมาใหม่
อ๋อ
ก็เห็ดไปใส่
ตำยะนางกะเคี้ยวเนาะ
พอแล้วใช้ลาบบ่ได้เผ็ดกินบ่ได้ เอาเคี้ยวๆแล้ว ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อก่อน
เบิ่งวิธีเฮ็ดนี่
จืดแล้ว
นี่จะเป็นฝีมือเมียพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ซีปลาค่อยมา หมักบ่คือกัน
ท้าตำเลยก็โป้คักเลยเนาะ
ต้องใส่สากใหญ่ๆมันจะแหลก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเด้อพี่น้อง โอเค มาพี่น้องมากินข้าวพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้มา โอ้ป้า มาใจหายเฮ้ย
มึงก็ยังกลางขาคอหลุด
มากินข้าวนำน้องจินนี่เด้อพี่น้อง
บ่ดึงหรอกบ่ดึง
มันแห้งเลยหนูเอ้ย
มันอยู่ในกระบอก
เอากินก่อนกินก่อนนี่กินก่อนจะโวยวายเอ้ย
มันอยู่ในคุณ
เอาอยู่ในคนละดีบ่ กินไปอยู่ในแหละบ่มีของเล่นนี่มันเลย
ลุงเอาลงมาหมูค่ะ ก่อนเอาให้ลูกแล้วกินกับป่อนเข้าไปข้างใน
ลูกก็พอลูกพี่น้องเอ้ย
มันคางจะไหนมันคางหืนหืน
กับทอดปลา
ออกมาเป็น แต่หัว
นี่ปลา ทอดปลานิล ซุปหน่อไม้น้ำ ซุปบ่ลืมหมอกเนาะ
นี่มันแบบ
หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกกับพ่อหมก
น้ำไม่ลูกนะ
หอนนั่นเลย ยุงกับพ่อยุง
ยังไงนะ
เนี่ยเอาเท่ๆ
เอาปากเร็ว
อาปาก
เบิ่งได้ยังมีกลาง
อย่ามาโยมฉันนี่นะ แต่พี่น้อง สบายดีก่อน สบายดีก่อนมา
หล่มได้ลูก
สบายดีก่อนมา
หล่มได้
ลูกเช้ากำลังดื้อพี่น้องเอ้ย
มันจะเปิดออกมา
ดื้อแห้ง
ไอ้น้อง
อันนี้อ่ะ นี่มานี่อ่ะ อาปากเลย
บ่จับบ่จับให้พอให้
อาปาก
บ่จับเด้อ
คุณนะคุณนะนะคุณนะคุณนะ ท้องกระแคบพี่น้องเอ้ย
มือเทิงตลอด มันช็อตได้เลย
น้ำลิ้นพี่ชม ป่ากับช่องตอน แต่ก็ตอนใหญ่อยู่ ถอดลายกินหมูมัน มุกหน่อไม้น้ำพี่น้อง นี่นะนี่ เอาเอาไปเอา เอาไปลุยเลย
มันมีของในข้างในฮะ
พยายาม
มันสิอม จะหมักเอาหน่อยอันนี้ให้ลูกไปเก็บไปนี่ลูก จะหมักให้มันอม
ก่อน
มันลิ้นนี่ก็ได้ มันสิอมค่ะมันเปื่อน มันตีฝุ่น
ของโทรศัพท์
อ๋อสัตว์นั่นแหละจะไปหูฉัน
มอมดอก
อย่าอมนะลูก นี่เอ้ย
หมอม
ฮะอมละ
เออเนอะ อันนั้น
อยู่นี่เสือยังไข่บ่อม
มันเป็นมีอย่างนั้นนี่
ไม่ใช่ค่ะ
แน่นนาแล้วมันเอ้า
ยกมาเลยลูก
แน่นนาแล้ว ที่เขาวะ
มาเยอะ
เอาขนาดปะ เอาขนาด
เอาบอกคุณนุ่มเวลาได้คุณนุ่มได้ไหมเอาคุณนุ่ม
ข้าวเปียก มา เย็นหรอวะ
เอออุ่นอยู่
เอาลูกอ่ะ นี่ ไปกินไป ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย มุกหน่อไม้ใส่ผักขะแยง เห็นนะ ถอดปลานิ่นน้ำพี่น้อง
กินเลยลูก
หัวมันด้วย
หัวมัน สีเนาก่อน
มันจะมีกลิ่นเนาะ
ฝนตกก่อนไม่ได้แดดค่ะ เดี๋ยวกินน้ำแม่นะคะให้ลูกนี่กว่า
ห้องนี้เขากันนะ 3 ทุ่มแล้วตัวฮะ นี่ยินเสียงแมงอันนี้ห้อง
ทำผมจังนานละ
บอกแล้วนี่
ลูก
นี่มันจะเป็นเละๆเนาะ ตัวนี้ครับ
มันคืออบ อ่ะกวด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 นมตกเลย
เป็น ลงมา
ค่ะ
ตัวนี้มันอยากอันนั้นมั้งตัว
สุกเลย
มันหนาวมั้ง
มันสิเน่าเหรอมือมือนี่
ไปกินบ้างดู ลมพักอ่ะ คุณแม่
เอาไปทุกเอง
หืม
ไม่บดกรอบ ต้องไปอบก่อน พอน้ำมันออกนอก เอานี่ให้ลูกนะเอาคำหนึ่ง คำสุดท้าย
เนี่ย
เปิดผมก่อน
คำสุดท้ายเนาะ นี่ปากอ่ะปาก ใช้ปากฮะ
เราเปิดหมูมามาหมูมันออกได้นะ
ปากหอมๆเลย เฮ้ย กลับขึ้นไป ขึ้นไปเลยนะ อย่ามาอย่ามาไม่ เฮ้ย ยาย
เราเห็นลูก
มาขึ้นมา
เอาอย่าวัวมันขึ้นมาเค็มเลย
มาเถอะมา ป้อเหลือเต็มเลย
กล้องกูเปิด
เปิดได้ผูกชายสามอยู่ผม โย่ อันนี้อ่ะ
ลูกเห็นห้อนลูกเห็นเหือแตกเหือแตก
ไปยี่ก่อนไหม ไปยี่ไปยี่ก่อน
เรียกว่าขวด
วันจ่ายเหรอ สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าก่อนมา สวัสดีจ้าเร็ว ไพ่นี่ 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 ไพ่นี่จ้า สวัสดีจ้าเร็ว ลูกสาวกำลังดื้อพี่น้องเอ้ย กำลังซน กำลังเบิ่งยากนี่
ดูดอีกยังไงคะ
โอเคพี่น้อง
ไม่ข้อไหน นี่ นี่ ไม่ข้อไหนลูก
โอเคพี่น้อง พี่น้องเนาะ
ไม่ข้อน้ำ
คลิปนี้จบไปเท่านี้เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง